เอาแล้วไปวางไว้ตรงนั้นทำไมอะลูกแล้วหนูไปเอาอันใหม่อะเหรอ อร่อยไหมอัญญา ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอ ไม่อร่อยเหรอไม่อร่อยไม่ต้องกินนะกินไหม กินไหม ไม่กิน อัยวาอร่อยไหม อร่อยไหมอัยวา อร่อยพูดสิคะ
ไปทิ้งขยะครับ
อร่อยไหมอัยวา อร่อยไหมคะอัยวา อร่อย อัญญาอร่อยไหมเอาแล้วไปวางไว้ตรงนั้นทำไมอะลูกแล้วหนูไปเอาอันใหม่อะเหรอ ไม่อร่อยไม่ต้องกินนะกินไหม กินไหม ไม่กิน อัยวาอร่อยไหม อร่อยไหมอัยวา อร่อยพูดสิคะ
ไปทิ้งขยะครับ
อร่อยไหมอัยวา อร่อยไหมคะอัยวา อร่อย อัญญาอร่อยไหมเอาแล้วไปวางไว้ตรงนั้นทำไมอะลูก แล้วหนูไปเอาอันใหม่อะเหรอ